เฮ้ๆ โอ้ลืมลดเสียง ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม Zhevass นะครับผม เห็นแบบนี้แล้วคิดว่าเป็นภาคอะไรเอ่ยนะครับไปเลยดีกว่างั้น แล้วก็อยู่กับ Megaman X3 นะครับผมโอเคเอากดช้าไป เอาละ โอเคครับไปกันเลย เกมนี้ก็นานพอสมควรนะครับ1995กี่ปีกี่ชาติแล้วเนี่ย ก็เป็นเกมMegaman แรกๆนะครับที่ผมได้เล่นนะครับเพราะ ช่วงเป็นเด็กนั้นผมไม่มีเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องซูเปอร์หรือว่าเครื่องเฟมิคอม มีก็ทำพังนะครับ ก็เลยได้เล่นในคอมแทนนะครับ ก็เป็นภาคนี้แหละส่วนใหญ่ โอเคครับซีโร่บอก เดี๋ยวกูจะดูรอบๆมึงไปก่อนเลย ครับ ก็ X ก็แดดได้แล้วนะครับผมแล้วก็ขีดพลังช่างเล็กน้อยเช่นนี้กระไร โอ้ไม่ได้เล่นนานมือไม้แข็งหมดแล้วมั้งนี่ หนาวด้วยแหละ โอเคครับก็ไอ้นี่ก็จะมาจับตัวเราไปนะครับเพราะอะไรก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้อ่าน ไปสิ จากนี้เราจะได้เล่นเป็นซีโร่นะครับผม นี่ โคตรขี้โกงอ่ะดูเลือดดิเลือดแม่งอย่างเยอะ โอเคครับดาบซีโร่นี่ก็ แรงมากนะครับผม แล้วก็จะแรงมากถ้าใช้ด้วย ถ้าให้ AX มันใช้นะครับผม แบบว่าฟันทีเดียวบอสเสียชีวิตเลยทีเดียว โอเค แล้วก็จะมาช่วย X นะครับ เอาเข้าไป <laughs> ดาบฟันทีเดียวเสียชีวิตเลยทีเดียว โอเคครับเราก็ได้เล่นเป็น X ต่อ ชักช้าอยู่ใหญ่นะครับ <laughs> ทำไมไม่กดไป เฮ้ย ก็จะเจอบอสนะครับ ตัวเท่าบ้าน <laughs> แถมเลือดยาวเป็นวาอีกนะครับผม เอ้า กดอะไรไม่ค่อยไปวะเฮ้ย เป็นไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่ต้องชาร์จเต็มก็ได้นะครับ มันก็มีค่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ยิงเม็ดถั่วก็1ขีด ชาร์จขั้น2ก็2ขีดนะครับ ชาร์จเต็มน่าจะ3ขีดเอง <laughs> หรือเปล่า ผมมั่วอีกแล้ว ไอ้อาชีวะมั่วนะครับผม ผมมั่วตลอด <laughs> ผมไม่รู้อะไรหรอก <laughs> โอเค ไปจากนี่กันเตอะ ครับ ก็ไป ก็จบฉาก intro นะครับ จบฉากแรกนะครับ เสน่ห์ของภาคนี้อยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้ไง <laughs> ตอนเป็นเด็กนะครับ ไม่เชิงเด็กหรอกครับ ตอนถึงขนาดเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ก็ยังจดไว้เต็มเลยนะครับ ทั้งสมุดทั้งอะไร อะไรที่จดได้แต่ตอนนั้นก็เวลาผ่านด่านนะครับ ก็จะหยิบมาจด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 นะครับ จะได้ ไม่พลาดนะครับ <laughs> บางครั้งก็หลงนะครับผม แล้วก็ มันจะมี แบบว่าอะไรล่ะ รหัสเกาะทองครบนะครับ รหัสทาง E ครบนะครับ เกาะทองนะครับ ดาบซีโร่นะครับ โหดมากนะครับผม ตอนเป็นเด็กๆก็ไล่ล่ากันนะครับ หารหัสกันเต็ม <laughs> แย่งกันนะครับ แข่งกันกับเพื่อนครับ โอเค จบ part แรก part intro ไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าzhevassจะไปตะลุยด่านไหนก่อนนะครับ ซึ่งก็จำไม่ได้แล้วแหละ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย